ฮัลโหล <coughs> วันนี้จะ มาสอนใช้งานโปรแกรมนี่นะครับ ledmplayer อ่ะต่อเมื่อกี้หลุด เมื่อกี้หลุดนะครับโอเคตอนนี้มันก็ยังเป็นการเซต แบบออนไลน์นะครับก็คือหมายความว่าเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์แล้ว มันก็เล่นไฟล์นะครับ อันนี้ผมต่อ สายแลนวิ่งมาที่ตัว control นะครับ ถ้าเกิดตามสเปคมันแล้วมันก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยเมตรแต่นี้ผมไม่แน่ใจผม ว่าน่าจะสักประมาณสามสิบเมตรนะครับอ่ะมาต่อ ในโหมดเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วนะครับสำหรับโหมดไอ ออนไลน์นะครับ ทีนี้เรามาเล่นโหมดออฟไลน์กันมั่ง นะครับ เราไม่ต้องการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ไว้ตลอดเวลาเราต้องการให้ memory ในการ์ดเก็บข้อมูลไว้นะครับเราก็มาที่เอ่อ setting และติ๊กสกรีนตัวนี้ออกไปเลยนะครับ พอติ๊กออกเสร็จปุ๊บ เรามาที่ ตัวนี้นะครับ สังเกตปุ่มอันนี้ก็จะเขียวขึ้นมานะครับ เราทำการกด send ได้เลย นะครับ เราเลือก speed ไปที่ speed high speed สูงสุดเลยนะครับแล้วก็ send ก็จะใช้ระยะเวลาในการส่งข้อมูล ตาม indicator ที่มันบอกนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก ครู่อยู่ที่ การแปลงไฟล์และการเชื่อมต่อของมัน โอเคครับตอนนี้มัน send success ละ พอ send success เสร็จปุ๊บ ผม หยุดการเชื่อมต่อนะครับ ปั้งเข้าให้ พอหยุดการเชื่อมต่อปุ๊บสถานะตอนนี้ไม่ได้เชื่อมต่อกันแล้วนะครับ network เดี๋ยวเราไปดูจอกัน โอเคนะครับ การ์ดมันก็ยังเล่นอยู่ ตัวนี้เป็นการ์ด เอ่อสแกนหนึ่งทับสองนะครับ ก็ เอ่อ Net Framework สามสิบ เฟรมการสแกนหนึ่งทับสองมันก็ทำให้เอ่อจอมันกระพริบถ้าเกิดสมมุติว่าเราถ่ายนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าตัวจอจริงตัวจอจริงมันก็จะ ไม่กระพริบหรอกเพราะว่ามันหลอกตาคนได้แต่มันหลอกเอ่อตากล้องไม่ได้นะครับเพราะว่ากล้องมัน เอ่อความถี่เยอะมากกว่าจอไอ้ตาคนโอเค ก็หลักๆมันก็มีอยู่แค่นี้ฮะ สำหรับการเล่นออนไลน์กับการเล่น ออฟไลน์นะครับ แล้วทีนี้เราก็สามารถปิดคอมพิวเตอร์ได้เลย เดี๋ยวผมจะปิดคอมพิวเตอร์ นะครับ ปึ๊บ